สาวลิเดียควงคุณยายส่งความสวยเข้าสู้ บอกว่าพร้อมแข่งกับน้องเดมี่แล้วละจ้า เป็นอีกหนึ่งซุปตาฟันน้ำนมที่มีพี่ๆแฟนคลับหลงรักและเอ็นดูทั้งพี่ทั้งน้องเชียวล่ะค่ะ ตั้งแต่เด็กๆเลยก็ว่าได้สำหรับน้องดีแลนและน้องเดมี่ลูกสาวลูกชายของคุณแม่ลิเดียสลันรัตน์กับคุณพ่อแมทธิวดีนนั่นเองค่ะ ซึ่งทุกๆวันแม่ลิเดียก็จะคอยอัปเดตพัฒนาการเรื่องราวน่ารักของสองพี่น้องให้ได้ติดตามกันอยู่ตลอดเลย โดยเฉพาะสาวน้อยอย่างน้องเดมี่หรือที่ทุกคนเรียกติดปากกันว่าน้องแป๋วแหววในวัย 9 เดือนค่ะ มีดวงตาอันทรงเสน่ห์ตาโตใสแจ๋ว บวกกับขนตาอันงามงอน และตอนนี้ก็เริ่มหัดคาน หัดนั่ง แถมยังอยากจะพูดไปแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดคุณแม่ลิเดียได้ออกมาเผยคลิปส่งสายตาวิงวิงพร้อมกับคุณยาย แล้วก็แคปชั่นว่าแม่และยายขนตาพร้อมแข่งกับน้องเดมี่แล้วค่ะ ขอบคุณร้านดีๆของป้าโฟที่ทำให้ดวงตาคุณแม่และยายแฮชแท็กแป๋วแหววนะคะ เรียกได้ว่าสวยพร้อมประชันกับน้องเดมี่แบบเต็มที่เลยล่ะค่ะ